พี่หนูตายพี่หนูตาย
คนถ่ายหาย เอาหนึ่งสอง
นี่
ครับผม ยกเวรเลยเหรอครับ
ยกเวรเลยยกเวรขาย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 กรรม
ยกเวรขายเวร เทพี่เล็กเฉยเลย
เอาหมู่เลยเหรอเอาหมู่เลยเหรอ
เดี๋ยว
นั่งนั่งตรงไหนอ่ะแถวนี้ป่ะ
พี่เล็กเขาอยู่
ไม่เขามาไม่ทันเขาโกหก
อ่ะเร็ว
อ่ะ
มา
เทเท
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เนี่ยมากล้องหลังทุกคนเลยเรา
โอ้ได้แบงค์มาด้วย
มา
อะไรอ่ะ
แบงค์
มีรูปเราด้วยอ่ะ เอามาแตะ
แบงค์ของธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับนี่ครับแฮร์รี่พอตเตอร์จากพี่เล็กนะครับ ยังไม่ได้แกะตอนนี้ไปแกะที่บ้านนะครับผมเมื่อกี้แอบแง้มๆดูมีรูปตัวเองด้วย
พี่แหม่มพี่แหม่มมา
ขอบคุณพี่เล็กมากนะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อะไรเขาเก็บเวทีแล้วเหรอ ไวมากเลย
เดี๋ยวค่อยก็จะปิดไฟแล้ว
อ่า
แล้วก็ป้าใช่ไหม
ใช่ ปิ๊กกันนั่นเดี๋ยวค่ะ
โอ้
เย้
ไม่ทำเกรงๆ
ช่วงของป้ากับโอซาก้า
ชอบหนาวหนาว อะไรนะฮะ
น่าจะประมาณศูนย์องศาไหม เคยไปก็ประมาณเนี้ยหรอติดลบเลยเหรอ
เจออารินารันไหมอ่ะ
ไม่เจอสวนกันพอดี
อ๋อไป
ห้าทีเลยเหรอ
เอาโทษโทษโทษนะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะถ่ายให้ดู
ห้านาทีเองเหรอ บ้า
ใช่เราชอบใจรักมากเราร้องตาม
ค่ะ
เพลงเอ็กซี่หน่อย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันครับพักผ่อนครับ
ขอบคุณกลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
บาย
บายปะ
ปิ๊กนู่นไง ปิ๊กปิ๊กปิ๊กยังไม่ทันเลย